ตามเส้นไปที่ทาง
เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งที่ละครับ
โหดแล้ว
จั่วเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศ ช่วงเช้าๆหกโมงครึ่งแต่ว่ามื้อนี้โอ้ยแดดดีพี่น้อง คือเก่าไม้เก่าแต่กับเวลาเดิม แหกับพื้นเก่า แหหน่อยสองปากคือเก่าครับ มานโมมานเดี๋ยวเสียนเพิ่นเดียวขึ้นมาให้เบิ่งพี่น้อง กำลังวานแหได้สองบาทครับผมคุ้มไปปลดปลาได้มองซอย ก็ทันบ่แล้วครับ ปลามองเขาก็ได้ประมาณ เป็นได้เฮ้ย ถืออยู่ได้
บ้านบ่แตก บ้านบ้านบ้านไกล
ถืออยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขย่าเหนียวมันปลาเหนียวไปเฮิง อ้าว
มันเยอะครับ
ขี่จำปวกลงมาเลย
อืม
น้ำขึ้นได้นี่
น้ำไม่มาได้น้ำท่วมได้
น้ำไม่มาได้นี่
น้ำท่วม
เบิ่งทางผมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เรือบ่แม่นเอาบุญครับตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับเป็นห้าหกสิบลำหมดเรือแล่นข้ามไปข้ามมาอยู่ แต่ว่าลองล่วงนี่ไหลหม่องสงสัยปลาสิบ่ค่อยเข้าว่าบุญบ่ค่อยมาไหล ทางพุ่นก็ แหอีกพื้นนึงครับผม กำลังสิลงแหแล้วนะ อืมโยแล้วครับโยแล้วสวดเอ้ยนี่ก็ ถืออยู่ได้พี่น้อง พอดี เหยื่อลงไปหึงนะครับ ข้า ไปปลดปลามองอยู่เหยื่อจะเคยเนี่ยแหละอ่าโอเคเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนครับ เดี๋ยวก่อนนะขึ้นมาเลยบ่
บ่แล้วเดี๋ยวลงตึง
บ่ อ่าพี่น้องมาปลดซอยกันครับ เสาร์นี่ เหียหน่อย ขึ้นหน่อยเอาทำงานแล้ว บ้านบ่แตกได้นี่ครับ เสียนต้อมว่าสูตรนี่แหละเขาเอาปลาซาวโลสัน ปานเป็นเลขแปด <laughs> ปานเลขแปดครับปานเป็นเลขแปด ขนาดว่าเลขแปดได้นี่ ขนาดว่าเลขแปดครับ ทางเสียนเพิ่นก็กำลังลงเอาเหยื่อลง หาเบิ่งครับบาดแห เอาเหยื่อลงใหม่สิ ลื้อเป็นดินบ่ โอ้ยขันแม่น สองเส้นจะเก่าศอกสิบศอกเนาะเฮ้ยเนาะ ลื้อเป็นดินอีกแล้ว เส้นหาเส้นแปดนะ มันบ่ค่อยมีคนสารดอกมันทีหลาย เพื่อสิแล้ว ตั้งแต่สองเส้นยังจมมาดิ
อืม
เส้นหาเส้นแปดยังสิคักแล้ว เออพี่น้องครับ ปลาปลาปลาพอดีเห็ดสมก็เห็ดปลาแดกตอนเนี่ย
แม่นเฮ็ดปลาแดก
ปลาแดกกินกับเจียว ปลาแดกตวงปลาแดกตอน
งามอยู่นี่ใส่นี่
อืมใช่งาม ขัดใส่นะตัวนั้นนะ อันนี้อันนี้พี่ อันนี้รุ่นเจ้ากอกแจกแรกเลยเนี่ย ถือคนมองปลาซิวเลยอันนี้หนึ่ง
อืม
หนึ่งแปดเนี่ย แต่ว่าคู่มือนี่แห่เอ็นมันมันบ่ค่อยมีไฟสารมือหรอกก็ถึงกับ
แม่น
มีแต่เครื่องก็เลยเนาะ
แม่น
เขามาต่อหรอก
เฮ็ดต่อ
เร็วพร้อมนะความหมาย
ดีพอ
เอา
นะ
ไป
เสียนจัดมึงดู
เสี้ยนสิจัดเดี๋ยวพี่น้อง
เดินเดินได้ต่อเนื่องนะครับ
อืม
ของเวลามันขึ้นนี่
เด่นได้ต่อเนื่องเลยบ่ต้องพะวงพาป้าเขาป้าออกครับพี่น้องครับ เดี๋ยว แห่ใหญ่เพื่อนนี่เสียวลงน้ำอยู่ ต่อเสี้ยนเพื่อนนี่ล่ะ หีดต่อกันมาโลด เทียบว่ายังขึ้นตลอดบ่นะป้าเดี๋ยวติดตามกันครับ โอ้บ่ทันได้วานมานนะพี่น้อง
มาแล้วครับ ใส่ลูกครับใส่ลูก อุ้ย เก็บไปปั่นเหยื่อครับ ไปเฮ็ดเหยื่อเหม็นครับ ตกปลากด เอาซะก่อนเอาซะก่อนเนื้อปลาเน่านี่
เอาสิวานกล่องโตเด้อสิลองเบิ่ง ทุกอย่างต้องมีการลอง สิสิวานแบบบ่ต้องฟังเนื้อนะ
เออ
ขอไปแกงไต่ตัว ปักมีแห้งสั้นใหญ่
ครับ ไปไล่ เนื้อปลา
เนี่ย
หึ
สวานทั้งทีแล้วก็สวานทั้งลูกเอา
มันเขาอยู่วะ
เขาสวานแบบบ่ฟังเนื้อ
เดี๋ยว เอาปลาตัวนี้ก่อน
อุ้ยใส่แห้งใหญ่เลย มันเต็มตัวเลย
เมียนครับเน่าครับ
ลอยแล้ว
เน่าครับ
ลอยแล้ว
เฮ้ย
โอ้ถือแล้วว่าสั่งขึ้นบนตีนเลย เรื่องนี้มันเลย
เออ
โอ้ยหลาย
นะ
หลาย วานซุ่มวานซุ่ม อืม
ถือว่า
วานซุ่มวานซุ่ม เฮ็ดแบบครัว
จวดคือเก่าพี่น้อง เอ้ย เริ่มจะ มีปัญหาแล้วเฮ้
ตัวเดียววานซุ่ม ไปได้บ้างฟองบ่
บ่ปานใด
โอ้ย บ่ปานใดเว้ยนะ
บ่ปานใด เฮ้ก็ไปของพร้อมเด้มึงยี่
อุ้ยตัวนี้เด้อป่าป่าหาง
โอ้ย ศัตรูเฮานั่น บ่ปานใดพี่น้องบ่ปานใด
โอ้ยเบิ่งเบิ่งยกให้พี่น้องเบิ่งได้เฮ้ยนะ
บ่ปานใดครับ โอ้ย
หวานซุ่ม หวานซุ่มเดี๋ยวตัวเดียวของเฮานะ เพราะมันบ่มีเหงื่อเนาะ หวานซุ่มไปที่ข้าว
เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งที่ล่ะครับ
โหดแล้ว
จั่วยามใดก็ได้
โอ้โห แต่ว่าหมออยู่นอกอะตัวใหญ่
อืม
อืม มาไว้มาครับ อืม
อืม ปวดแล้ว
อีนี่
เอเล่เลย
มีแต่ปลาเดียว
อืม
หางจนเกิดผ่าน
เอเล่ครับพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นนะ โพดแล้วนี่
นี่ฮอด พี่เป่าสายันใช่ไหม
เออ เบิ่งเอาพี่เป้าออกก่อน พี่เป้าสายันครับนี่
กัดสวงเนี่ยเนาะ
มือน่ะกัดตาบสวงผมน่ะ อยากให้อยากให้แท้ นี่ครับพี่เป้าสายัน
อืม
พี่เป้าสายันสัญญา
พี่เป่าสายันก็มา
ปล่อยปล่อยครับปล่อยแบบให้มีเจ็บๆน้อยๆหนึ่ง
เอ้ย โอ้ขึ้นเลย
ไปประชุมแล้วนี่ ในเวลาแล้วนี่ คุณครูไปแล้ว
จักโล จักโล ฮะ
สิบ สิบโลอยู่บ่ เฮ้ย เจ้าเอาเฮ็ดได้น้อยดิมานี่มึงเรียกว่าเหรอ
ฮะ ยังก็
บ่ค่อยติคือเมื่อวานเนาะ
แต่ก็ได้แต่ใส่ไงบ่ มันออกทั้งนอกพุ่นนี่ติ
แปดโมงแล้วว่าครับไปนะครับนี่ได้นี่สิไปเดี๋ยวนี่ มา อยู่มกปุ่น เพิ่นเฮ็ดงานครับเพิ่นเฮ็ดงาน สองคน ผู้ปกครองมีคนเดียวได้ที่หาคุณครูแล้วแถวนั้นแล้วไอ้ครูน้อยนั่นบ่ได้อันนั้น เป็นผู้ปกครองให้แน่
บ่ได้ไป อืม
ครับ เพราะลูก ลูกสองคนเนาะ
อืม
สิไปแล้วครับนี่ โอ้มัน โทษพี่ลึกกึกเกลือได้เลยเนี่ย
กลางกลางมองอยู่เหรอ
พี่ลึกกึกเกลือเลยนี่ บ่ครับประมาณสามโลนี่ละ ปลามองก็ประมาณสองโลอันนี้ก็ลูกกว่านี่แหละ หน่อยเดียวนึง เนี่ย
มันตัวน้อย
ตัวน้อย
เนี่ย ตัวปลา ผู้ที่เฮ็ดสม สีแดตากกับพ่อกระเทือนนะ แม่นปลามองเก่าก็เจ้าแม่มีแต่แม่ใหญ่
มาตรงโรงเรียนมาเจอกันไหม
อืม
เดี๋ยวเวียก
คืออยู่
บอยอีน่ะแน่นอนเลยบอยอีน่ะ ขึ้น แม่น ไปครับเดินก่อน
พี่น้องเดี๋ยวติดตามกันเบิ่งอีกครับบาทสุดท้ายละ เพิ่นสิไปหาสาวคู่แล้ว <laughs> เอาเบิ่งบาทสุดท้ายพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องก็สิขึ้นเมื่อครับบาทล่างเฮ เนี่ยเขาขึ้นมาเบิดเลยเด้เก็บเนี่ยเก็บของนะครับเอาเฮลงไปล้าง มันหักของขึ้นมาทำเฮเลยทิ่มเฮลงไปที่ซื่อ อ่าพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งสรุปผลงานเฮาอยู่เฮือนครับผม งานเช้านี่พี่น้อง กับเสียนตอมมือเก่าครับ ปลามันหักใส่หน่อยพี่น้องเกือบเกือบสามโลอยู่ครับนี่
สามกว่า
สามกัวอยู่โอ้สดๆขึ้นมาดงเดงดงเดงได้พี่น้องครับ เบิ่ง โอเคครับพี่น้องครับมาคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับวันนี้ผมกับเชียนตอมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ